ขอบคุณที่ โทษนะฮะ อันนี้กรี๊ดหรือว่าโห่บทหน้าเขาเนี่ย พอแล้วมั้ง นะฮะก็นะครับดีใจนะฮะทุกคนร้องตามกันดีใจจังเลยนะฮะ คือกับแฟนคลับลิศไม่ห่วงนะเพราะว่าเคยร้องด้วยกันแล้วเนาะเราใช่ไหม อืมนะ แต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่นะฮะ ไม่ทราบว่า ฮะ อ๋อกันก็ร้องใช่สิก็ร้องได้เพราะกันนี่ ตอนแรกเราก็เห็นนั่ง อายกมือหน่อยฮะ ไม่เห็นร้องไง เราก็นึกว่าร้องไม่ได้ไง กลัวว่าจะเกิดไม่ทันเพลงนี้ นะฮะเพลงนี้ปล่อยหลังจากสุนทราภรณ์นิดเดียวเอง กลัวจะไม่ทันไงนะฮะเห็นทุกคนร้องตามแล้วเออก็ดีใจนะฮะ ขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียวนะฮะ นี่นะฮะวันนี้นะครับนอกจากเพลงเมื่อกี้นะฮะเตรียมเพลงเพลงหนึ่งมา แต่ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีข้อแม้นะคุณ รู้ยัง ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ จริงๆเพลงต่อไปนะฮะ เอ๊ะนี่บางทีก็เริ่มสงสัยตัวเองนี่นี่เป็นตลกเป็นนักร้องนะ นี่ลิเดอะสตาร์นะรู้ยัง ประกวดเวทีเลยกับกันเดอะสตาร์รู้ยัง ยืนจับมือกันมาเลยนะโอ้โห ตอนประกาศผลเนี่ยกันมึงเอาที่หนึ่งไปเถอะ ถ้ากูได้เดี๋ยวคนด่ากูทั้งประเทศแน่นอนเลย กันก็เลยได้เป็นแชมป์เดอะสตาร์ไปนะฮะ เพราะว่าลิศยอมนะฮะ นี่แหละที่มานะฮะ อ่ะ เพลงต่อไปที่จะร้องนะฮะเพลงที่ลิศไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะครับแต่ลิศเพิ่งเคยฟังเมื่อคืนนี้เองนะฮะ พูดคนที่มานะบากบั่นมากนะสำหรับตัวลิศนะฮะซ้อมติดตีหนึ่งนะฮะ ลิศก็ยังจะเอาเวลาไปจำเนื้อเพลงเพื่อมาร้องวันนี้นะฮะถามว่าลิศจำได้ไหม คิดว่าลิศจำได้ไหมฮะ จำไม่ได้ใช่ไหมฮะ ทุกคนคิดถูกแล้วนะฮะ เพลงต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ลิศแบบเออฟังแล้วแบบชอบจังเลยนะฮะแต่ว่าเอ๊ะมันแบบ มันนอกค่ายอ่ะมันแบบ เข้าใจกันเนาะ เข้าใจเนาะ ทำไม่เข้าใจ ปกตินักร้องก็จะร้องเพลงในค่ายตัวเองเพลงนี้มันก็แบบ ไม่ได้อยู่ในค่ายตัวเองไง แต่ว่าอะไรค่ายอื่น เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำนะครับเพลงต่อไปนี้ขอความกรุณานะครับงดอัดวิดีโอนะครับขออย่างนี้ขอ ลิศว่าเลยนะฮะถ้าลิศโดนเรียกเก็บลิขสิทธิ์มานะฮะ นี่จะมานั่งหาลายคนเลยนะฮะ นี่จะตามไล่เช็คเลยนะฮะ หาลายคนเลยนะช่วยกันออกเลยนะฮะ โอเคนะครับ จริงๆถ่ายไปก็ไม่ได้หรอกนะฮะโพลิสร้องผิดร้องถูกนะฮะ พร้อมจะฟังกันหรือยัง ลิศคิดว่าเพลงนี้ถ้า อายุต่ำกว่ายี่สิบห้าร้องได้ทุกคน